อันนั้นแมวกู ไอเนี่ยแมวกู มึงไม่ใช่หมากูมึงไม่ใช่หมากูไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่หมากูมึงเป็นหมาใครไม่รู้ อันนั้นแมวกูเอาแมวกูไม่กล้าเข้าบ้านละ เฮ้ย ไอ้มืด มึงอะไรไอ้มืด ไอ้มืดเลย มืด ฮัลโหล มึงไม่ใช่หมากูเอาไอ้สัตว์โดดสกูอีกอันนั้นแมวกู มึงก็ไม่ใช่หมากูมึงไม่ใช่ทั้งสองตัวเลยเข้าใจปะ มึงไม่ใช่ เฮ้ยไอ้หลง กูเล่นแมวนะ ไปกลับไปพวกมึงกลับบ้านพวกมึงไปอุ้ย แต่โดดซะโทรศัพท์กูตกเลยนะพวกมึง ใจเย็นนะครับใจเย็นตกไรตกรอบมึงนะมึง อะไรเหรอ กลัวหมาเหรอ นายกลัวหมาเหรอ อันนี้แมวกู <laughs> เดี๋ยวก่อน มึงมานี่มามานี่ come on มึงไม่ใช่หมากูนะ เดี๋ยวก่อนมึงไม่ใช่หมากูนะ มึงเจอมา friendly กับกูอย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอันนั้นแมวกูอันนั้นเดี๋ยวมึงเจ็บมึงสู้ไม่ได้หรอก ไปดิ ไปดิ สู้ดิ อะไรเอาอะไร จะเอาอะไร ก็ไปดิ หืม เอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไร กลับบ้านไปเพื่อนมันกลับไปแล้วเนี่ย เพื่อนมีไหนอ่ะหืม หืมจะเอาอะไรลูกพี่ กลัวเปล่า ฉันถามจริง ฉันถามจริงนายกลัวมันไหม นายกลัวมันไหม หลง นายกลัวมันไหม กลัวเหรอ นายกลัวทำไมนายไม่ลงมาล่ะ หืม ลงมาเถอะ เป็นไรลูกพี่ ลูกพี่เป็นไร ฮะ ลูกพี่เป็นไรครับ มึงไม่ใช่หมากูมึงกลับบ้านไปได้แล้วเข้าใจป่ะ หืม กลับบ้านไปนะ แล้วมึงไม่ต้องมาอีกนะกูแค่เรียกเล่นเฉยๆไอ้เหี้ยตามกูมาเฉยเลย เพื่อนมึงกลับไปแล้วไปไปไป กลับบ้านไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ อย่าทำอะไรกัน ไอ้โดดอีกแล้ว อย่าโดดโทรศัพท์ตกไปรอบเนี่ย ขอมือหน่อยครับขอมือครับไม่ใช่ขอให้มึงโดดครับ เอาไปแกงมา เพื่อนไปไหน ไปลูกพี่กลับบ้านเรา กลับเถอะ อ้าว มึงอะกลับเถอะ เปลี่ยนว่ะไปกลับบ้านเราเถอะ มาดิ เดี๋ยวกูอุ้มไป มานี่ เดี๋ยวกูอุ้มไป อะไร อะไรเดี๋ยวหน้ามึงเป็นแผลแน่ มึงเชื่อกูดิ ไป กลับไป ไอ้หลง เร็ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว ลงได้แล้ว มาเดี๋ยวลงมา มา อ้ายหนัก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 เอาไม่ยอมลงอีก